สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะอ่ะซึ่งเราจะมาทำใบงานนะคะ ทบทวนเรื่องพืชและสัตว์รอบตัวเรานะคะอ่ะในชั่วโมงนี้จะเป็นใบงานแหล่งที่อยู่ของพืชและสัตว์นั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับใบงานแหล่งที่อยู่ของพืชและสัตว์ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะมีรูปภาพมาให้นะคะ และให้นักเรียนเติมว่าคือสัตว์อะไรพืชอะไรนะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ในแหล่งที่พบให้ถูกต้องนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมชื่อพืชและสัตว์และทำเครื่องหมายกากบาทเลือกแหล่งที่พบนะคะอ่ะมาดูอันแรกมาดูคำกันก่อนนะคะคำของเราอันนี้นะคะ ลิง ลออิงอลิง ต้นมะพร้าว ตอโอนอตนไม่โทต้น มออะมะ พอรออาวอพราวไม่โทพร้าว ต้นมะพร้าว ต้นไผ่ ตอโอนอตนไม่โทต้น ผอไอไผ่ไม่เอกไผ่ ต้นไผ่ นก นอโอกอนก ปลา ปอลออาปลา อ่ะก็มีคำทั้งหมดห้าคำนะคะ เราก็จะมาทำกันห้าข้อนะคะ มาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะรูปนี้ก็คืออะไรเอ่ย อ่ะสิ่งนี้คืออะไร ก็คือลิงนั่นเองนะคะ ลออิงอลิง พบเจอที่ไหน กอไก่ในป่า ขอไข่ในโรงเรียน ในไหนเอ่ย อ่าถ้าใครตอบในป่าก็กากบาทที่เครื่องหมายกอไก่ ใครตอบในโรงเรียนก็กากบาทที่เครื่องหมายขอไข่นะคะอ่าแต่ครูแจนตอบในป่าแล้วกันนะคะโลเอ่อลิงนะคะจะอยู่ในป่านะคะ ก็คือตอบกอไก่นะคะ อ่าต่อไปนะคะเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองอ่าตามรูปนี้ต้นนี้คืออะไรเอ่ย อ่ารูปนี้คืออะไรคะ เป็นพืชแน่นอน คือต้นอะไรคะ เป็นต้นที่หมีแพนด้าชอบกินนะคะ ก็คือต้นไผ่นั่นเองนะคะ อ่า ก็คือตอโอนอตนไม่โทต้น ผอไอไผ่ไม่เอกไผ่นะคะ พบเจอที่ไหน กอไก่ในป่า ขอไข่ในทะเล ต้นไผ่อยู่ในป่าหรืออยู่ในทะเลเอ่ย อ่า ใครตอบกอไก่ในป่าก็กากอไก่ ใครตอบขอไข่ในทะเลก็กาขอไข่นะคะ แต่ว่าข้อนี้ครูแจนขอกาอยู่ในป่าแล้วกันนะคะ ก็คือกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ อ่า ข้อที่สามก็คือรูปนี้นะคะ รูปนี้ก็คืออะไรเอ่ย ง่ายๆเลย ก็คือปลาได้นะคะ ปลออาปลานะคะอ่าแต่ในรูปนี้สามารถบอกได้ด้วยนะคะว่าเป็นปลาอะไรนักเรียนต้องรู้แน่ๆเลย อยู่ในเรื่องนีโม่นะคะ ก็คือปลาการ์ตูนนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วปลาเนี่ยพบเจอได้ที่ไหน กอไก่อยู่บนสนามหญ้า ขอไข่ในบ่อน้ำ อยู่ในไหนคะ อ่าก็คือในบ่อน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยไม่สามารถอยู่บนบกได้นะคะ ปลาต้องอยู่ในน้ำนะคะอ่าก็คือตอบขอไข่นะคะ ในบ่อปลาในบ่อน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ อ่าข้อที่สี่ก็คือรูปนี้นะคะอ่าคือนกอะไรเอ่ย มีนักเรียนหลายคนชอบเลยนะคะ อ่าสิ่งนี้ก็คือ นกนะคะนออกอนกนะคะอ่าแล้วเราพบเจอได้ที่ไหนกอไก่ในป่าขอไข่ในโรงเรียน ในไหนคะ อ่าก็คือในป่านั่นเองนะคะ กากบาทที่กอไก่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะอ่ารูปนี้คืออะไร อ่ารูปร่างแบบนี้คือต้นไม้แน่นอนเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นต้นอะไรเอ่ย สูงสูงยาวๆนะคะมีลูกอยู่ด้านบนก็คือต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะตอโอนอตนไม่โทต้นมออะมะพอรออาวอพราวไม่โทพร้าวนะคะพบเจอที่ไหนกอไก่ชายทะเล ขอไข่กลางบ่อน้ำ พบเจอต้นมะพร้าวที่ไหนคะ อ่าก็คือชายทะเลนั่นเองนะคะหรือว่ากอไก่นะคะกากบาทลงไปเลยค่ะ อ่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องแหล่งที่อยู่ของพืชและสัตว์ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่างในการนกยกมาเพื่อทำเป็นใบงาน เท่านั้นนะคะเพื่อเป็นตัวชี้วัดของนักเรียนนะคะว่านักเรียนรู้ว่าสิ่งนี้เป็นพืชหรือเป็นสัตว์และอยู่ในแหล่งใดนะคะ อ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะเดี๋ยวมาพบกับครูแจนได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ